เดี๋ยวเราจะมาดูบอนสีไส้เบบีกันนะคะ ตอนกลางคืน นี่นะคะ นี่จะเป็นเพชรพันล้านค่ะ อันนี้จะเป็นสอพิญญา อันนี้มัสสุหลีค่ะ มัสสุหลีแล้วก็สร้อยสังวานนะคะ อันนี้นี่นะคะ พวกมัสสุหลี พวกสร้อยสังวานพวกนี้นะคะ แล้วก็สอพิญญาเนี่ย แถวเนี้ยเพิ่งลงกระถางได้2วันนะคะเพื่อนๆก็เอามาใส่กล่องอบเข้าไว้นะคะ นางดูสดชื่นดูแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ ย้ายลงกระถางใหม่ๆแล้วก็เอามาใส่กล่องหรือว่าตู้อบแบบนี้นะคะ เพื่อนนางจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ แล้วก็จะโตได้เร็วด้วยค่ะ นี่สอพิญญานะคะ มาดูช่วงกลางคืนด้วยนะคะ ว่ามีพวกเขาเรียกอะไรอะแมลงตอนกลางคืนมาเกาะกินใบหรือเปล่านะคะบางทีแบบว่าเจอแมลงช่วงกลางคืนนี่จะเกาะกินใบด้วยนะคะเพื่อนบางทีจะอยู่ใต้ใบหนอนมั่งตัวแมลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็สอพิญญาใบยังใหญ่เลยนะคะ แมลงอ่ะส่วนมากแมลงก็จะออกช่วงกลางคืนเยอะด้วยนะคะ โอเคค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีช่วงกลางคืนกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ